สวัสดีครับพบกับบ่าวเดครับล่องวาวพี่น้องมาเลยอามาซีโตล่มดีแห้งนะครับผม
เฝ้าเฝ้า
เดี๋ยวเข้ามาไอ้ ล่องไล่ธงชาติ150ก่อนครับฟ้าวครับพี่น้องเดี๋ยวมันเมิดก่อน
ไป มาเร็วหนึ่งสองเอ้ย พูดล่ะ ติดลมสิ ขึ้นดีครับ บ่ได้ปล่อยเชือกแล้ว มาใส่ต้นไม้ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาน้องเขียวขึ้น
อ๋อโอ้ยขึ้นสั้นแห้ง ตัวล่มบนบ่แห้งนะครับล่มลางแห้งอยู่ ขึ้นซื้อหัวเลย ลายธงชาติครับ150เซนครับขึ้นดีแห้ง เทศเดียวผ่านครับ สวยงาม ว่าวตัวนี้ใส่สวยเลย
เนาะกำลังดี งามค่ะ
เข้าไป เขียวครับน้องเขียว
ต่อด้วยน้องเขียว
มา
ข้างๆมีลม
1.50 เมตรครับ ผ่านปะเทศเดียวผ่านละ
หนึ่งสองสาม โอ้ ไปแล้วค่ะ คนละกระเตอร์กระเตอร์กี่ฝนเสียงธนู ไปแล้วน้องเขียว150เทคเดียวคือกัน ผ่าน <laughs> ขึ้นดีค่ะว่าวก็ได้ น้องเขียววัทะลอยธงชาติเอา อย่าของกันเด้อลูกเอ้ย งั้นกันแล้ว บ่าวเดกำลังสิปล่อยเชือก ผ่านค่ะ คุณนะคะบ่าวเด อันนี้ว่าวค่ะ อ่ะ ดังคักดังแน่สนุ ลั่นวะ
ลั่นเหมือนกันแล้ว
คักก็ลั่นละ
โอ้ซื้อหัวเลย
หุ่นไล่ธงชาติก็ฟ้อไล่ธงชาติ โอ้ขึ้นดีครับ ลมยามมื้อเช้า พี่น้องเว้าเด้ ลั่นกันแล้ว
ซ้อมเหรอพี่น้องซ้อม
พี่น้องเดี๋ยวผูกน้องเขียวไว้เดี๋ยวเราไปเอาน้องนก น้องนกกับน้องหยังพอเหลืออยู่หั่น เออ พ่อใหญ่ฟังธนู พ่อใหญ่ฟังธนูพ่อใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง ลมยามมื้อเช้า
ลมบ่ค่อยนั่นนะ
ดี
ลมบ่ค่อยเฮียมาเป็น
ดีที่ยังมี เอาล่ามไว้นี่ เอาไว้ต้นสาบเสือนี่ ไปค่ะ เฮาไปเอาอีกสองตัว เถียงกันแล้ว ได้อยู่